สวัสดีครับผม วันนี้จะมาอัปเดตผลงานที่ไร่ภูสวรรค์นะครับ ก็จะพาชมปลาทับทิมนะครับ ที่เห็นนี่เป็นปลาทับทิมนะครับ ก็เลี้ยงในบ่อปลาบนบกนะครับ เป็นบ่อปูนทำโดยการใช้อิฐบล็อกก่อนะครับ ความสูงก็ประมาณ 60 เซนนะครับ ปลาที่ลงไปเนี่ยตอนนี้ลงปลาทับทิมไว้จำนวน 2 บ่อนะครับ บ่อที่ 1 กับบ่อที่ 2 อันนู้นนะครับ บ่อละจำนวน 500 ตัว <coughs> ระยะเวลาการเลี้ยงมาถึงณวันนี้ก็ประมาณ 3 สัปดาห์กว่าๆเกือบๆ 1 เดือนนะครับ โตค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ 2 นะครับ ลองให้อาหารกันดู เลี้ยงในระบบแบบนี้ดูแลง่ายนะครับ ทำความสะอาดบ่อง่าย แล้วก็ดูแลปลาได้ทั่วถึงตัวไหนตายก็สามารถเห็นแล้วก็ช้อนออกได้ เล็กอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาก็โตไวอยู่ แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะดีสุขภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในเบื้องต้นนี่ระบบยังไม่ครบวงจรนะครับ ยังขาดในเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียของบ่อปลานี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยเดินระบบน้ำ <coughs> เป็นระบบน้ำวนแบบชั่วคราวไปก่อน แล้วก็น้ำวนพวกนี้นะครับเติมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นน้ำเข้านะครับ แล้วก็มาทางนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำออกจากบ่อ มันก็จะนำพาพวกตะกอนขี้ปลาอะไรพวกนี้ที่ติดอยู่นะครับ ไปที่บ่อที่เราทำการสูบอันนี้แหละครับบ่อสูบเลี้ยงปลาดุกไว้ชั่วคราวก่อน ปลาดุกในบ่อนี้จำนวนประมาณ 50 ตัวเลี้ยงไว้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วครับ โตไวมากนะครับปลาดุก อันนี้เป็นระบบสูบชั่วคราว บ่อนี้ทำหน้าที่เป็นบ่อตกตะกอนนะครับ ถ้าระบบที่สมบูรณ์จริงๆเสร็จแล้วเนี่ยระบบตกตะกอนเขาว่าสามารถที่จะระบายตะกอนทิ้งไปรดน้ำที่แปลงผักอนุนได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยนะครับ ระบบพร้อมแล้วก็ระบบสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะทำการอัปเดตให้ดูนะครับ จะให้ดูในเรื่องของการเจริญเติบโตดูในเรื่องของสภาพน้ำแล้วก็จะได้อธิบายกลไกการทำงานของระบบนะครับ ว่าแต่ละระบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เมื่อเทียบกับเลี้ยงในบ่อดินที่มันเป็นบ่อใหญ่ๆนะครับ <coughs> ก็ระบบเนี้ย apply มาจากเทคโนโลยีของต่างประเทศนะครับ มันเป็นระบบที่ใช้สำหรับการเลี้ยงปลาที่มีความหนาแน่นสูงๆ ปกติถ้าเกิดว่ามันเป็นบ่อทั่วไปเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงจำนวนได้มากขนาดนี้นะครับ ยิ่งโตกันมันก็จะต้องยิ่งการออกซิเจนแล้วก็น้ำที่สะอาดมากขึ้น มันก็จะต้อง <coughs> ใช้พื้นที่ในการอยู่เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ หากมีอะไรที่จะช่วยแนะนำกันได้นะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม <coughs> กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ